สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องหนุ่มก็อยู่ที่ท่าขี้เหล็กแล้วนะคะกำลังจะข้ามไปที่ประเทศไทยนั่นเองค่ะ ก็จะข้ามไปกับเพื่อนเนาะ เพื่อนก็ ไปก่อนแล้วนะคะ รถติดมากแล้วก็รถเยอะมากเลย ค่ะน้องหนุ่มก็มารอที่ทำบัตรแล้วค่ะ ก็จะมาทำบัตรก่อนเนาะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยค่ะนี่นะคะ น้องหนุ่มก็จะข้ามไปฝั่งไทยแล้วค่ะ ก็ถึงสะพาน เมียนมาเนาะแล้วก็จะข้ามไปเข้าฝั่งไทยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เพื่อนไปรอฝั่งไทยไว้ก่อนแล้วค่ะ <laughs> แต่น้องหนุ่มเนาะที่ ยัง ช้านะคะ ตอนนี้เนาะที่แม่น้ำสายอ่ะเขาก็ทำกำแพงแบบนี้กั้นเลยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้น้ำท่วมเนาะเข้ามาเยอะอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ยังมีน้ำขังอยู่เลยค่ะตอนนี้ค่ะ นี่ ยังมีน้ำขังอยู่เลยนะคะ โอ้รถติดมากเลย ว้าวเขาทำอะไรอ่ะพี่ฐานเขาทำอะไร อ๋อตอนที่เขาเอาเรืออะไรมาช่วยนี่เหรออู้เหมือนเขาแบบว่า ทำอะไรนะเนี่ย เหมือนเขาทำให้น้ำอ่ะกว้างขึ้นนะคะ เพื่อที่น้ำจับไล่ไม่แบบว่าไม่กัดตูนแล้วก็ท่วมอีกเนาะ ว้าว นี่ก็ที่เขากำลังปรับปรุงอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นฝั่งเมียนมาที่ขี้เหล็กค่ะ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็น ประเทศไทยเลยนะคะ โอ้ ที่เขาจะล่องเดินหรือเปล่าเนี่ย ทางฝั่งประเทศไทยเนาะก็ทำกำแพงกั้นนะคะ แล้วก็ทางฝั่งเมียนมาก็ทำกำแพงกั้นแล้วค่ะ น้องหนุ่มต้องยกกระเป๋าข้ามไปฝั่งนี้ก่อนเนาะ ถ้าเราไปประเทศไทยเราต้อง เดินซ้ายนั่นเองนะคะ ทางฝั่งเมียนมาเราต้องเดินขวานั่นเองเนาะ อู้ รู้สึกแม่น้ำกว้างขึ้นนะคะ ถ้าตามที่ดูแบบสะพานเนาะ อ๋อไม่ใช่กำแพงอะอีกทางนึงนะคะ นี่ก็ทำกำแพงกั้นไว้เรียบร้อยแล้ว ทางฝั่งเมียนมานี่ก็เป็นฝั่งประเทศไทยเนาะก็ทำแบบนี้ไว้นะคะ เพื่อที่ไม่ให้น้ำล้นออกไปแล้วก็น้ำท่วมบ้านอีกนะคะ โอ้กระสอบใหญ่มากเลย อันนี้ก็จะเป็นที่ ดูดน้ำออกไปหรือเปล่า ไม่ได้มาประเทศไทยนานมากเลย ตอนนี้ก็กำลังจะข้ามไปคือตื่นเต้น มากๆเลยค่ะ เจอกันที่ประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะข้ามไปแล้วเนาะ เขาก็ไม่ให้ถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้นะคะ เจอกันที่ประเทศไทยเลยค่ะน้องหนูก็มาถึงฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ก็กำลังจะ ไปรอเพื่อนที่หน้าเซเว่นนี้นะคะ เข้ามาฝั่งไทยแล้วน้องหนูก็มารอมาซื้อรางวัลที่1นะคะ ใบละ100 บาท
นี่สวยมาก
มาถึงฝั่งไทยคนก็ตกเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยเนาะเขาก็จะมีตลาดนัดเนาะที่หน้าโลตัสนะคะ คนก็จะเยอะหน่อยค่ะ ตอนนี้น้องหนุ่มก็กำลังจะเดินไปรอเพื่อนที่หน้าเซเว่นเลย ว้าวไก่ KFC ตอนกลับไปซื้อไปผักที่คำที่เชียงตุงนะคะ เพราะพี่คำสั่งไก่ KFC กับพิซซ่านั่นเองค่ะ โอ้คนเข้ามาเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ เหมือนที่น้องหนุ่มบอกค่ะ ว้าว ตื่นเต้นมาก ตอนนี้ก็กำลังรอเพื่อนอยู่ที่หน้าเซเว่นแล้วค่ะ รถสองแถวสีแดงนี้นะคะ ก็จะเป็นรถที่นั่งไปโลตัสนั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่บาทเนาะ ตอนที่น้องหนุ่มนั่งเนี้ย ประมาณ คนประมาณ15 บาทนั่นเองนะคะ ก็ ลง นั่งไปลงโลตัสนั่นเองค่ะ โอ้ทุกคนเข้ามาเยอะมากเลย วันนี้วันอาทิตย์คนก็จะมาเที่ยวเยอะนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เพื่อนก็มารับแล้วค่ะ เมื่อกี้รอที่หน้าเซเว่นนะคะ คนก็เข้ามาเยอะมากๆเลย เขาจะไป โลตัสกัน วันนี้วันอาทิตย์นะคะ น่าจะโลตัสเนี่ยน่าจะคนเยอะมากๆแน่เลยเนาะ ถ้าน้องหนุ่มได้ไปน้องหนุ่มก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้พี่ FC ได้ชมกันนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องหนุ่มก็มาถึงโลตัสแล้วค่ะ แล้วเราจะมาใส่ซิม Wi-Fi นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นกล่อง Wi-Fi เนาะ ถ้ามาประเทศไทยแล้วอะ ถ้าเราไม่มีเน็ตอะไรเนี่ย เราก็ต้องมาซื้อแล้วก็มาใส่นั่นเองเนาะ นี่ก็จะเป็นกล่อง Wi-Fi นั่นเองค่ะ นี่เราก็อยู่ที่หน้าโลตัสแล้ว นี่ก็จะเป็นที่เขาเข้าตลาดนัดนะคะ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไว้ตอนเย็นค่อยมาละกันเนาะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปใส่ซิมการ์ดก่อน ถ้าน้องหนุ่มไม่ใส่ซิมไม่ต่อเน็ตอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็จะไม่ได้ลงคลิปให้พี่ FC ได้ชมกันนั่นเองนะคะ ข้างนอกเหรอ คิดว่าจะเข้าไปข้างใน เขาก็มีร้านโทรศัพท์ข้างนอกไหม นี่เหรอ ก็ได้เข้ามาข้างในนะคะ โอ้ คนเยอะมากทุกคน วันน้องหนุ่มบอกแล้ววันอาทิตย์ไง คนก็เลยเยอะมาก เย็นฉ่ำเลย <laughs> พอมาถึงก็ โอ้ ร้านอาหารก็เต็มเลย มาเยอะมากเลย ถ้าตอนเย็นคนน่าจะเต็มเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะ น้องหนุ่มก็ไปซื้อซิมการ์ดแล้วก็ใส่เชื่อมต่อ Wi-Fi แบบนี้แล้วนะคะ ก็เล่นเน็ตที่ฝั่งไทยได้แล้วค่ะ ก็ถ้ามาฝั่งไทยเนาะ ถ้าเราไม่มีซิมอะไรเนี่ย เล่นเน็ตก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ติดต่อใครก็ไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็ใส่ซิมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็หมดไปประมาณทั้งซิมเนาะ แล้วก็ทั้งโปรอะไรแบบนี้เนาะ เขาให้ประมาณ 1 เดือนนะคะ ก็หมดไปประมาณ 300 บาทนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องหนุ่มก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ